อีกหนึ่งแผงโซลาร์เซลล์ที่ค่อนข้างจะคุ้มค่าสุดณเวลานี้ต้องนี่เลยครับ แผง RAPD ขนาด 625 วัตต์ เป็นแผงแบบ Mono Half Cell N Type Double Glass รับแสงได้ 2 ด้าน ขนาดแผงกว้าง 113.4 เซนติเมตร ยาว 238.2 เซนติเมตร หนา 3 เซนติเมตร น้ำหนัก 33.7 กิโลกรัม มีค่า VMP หรือว่าโวลต์ใช้งานอยู่ที่ 41.70 โวลต์ มีค่า VOC หรือว่าโวลต์ลอยอยู่ที่ 49.90 โวลต์ มีค่า IMP หรือว่ากระแสใช้งานอยู่ที่ 15 แอมป์ ค่า ISC หรือกระแส short circuit ที่ 15.92 แอมป์ มีค่า Efficiency หรือประสิทธิภาพในการผลิตพลังงานสูงถึง 23.10%เหมาะสำหรับการใช้งานกับระบบโซลาร์เซลล์ภายในบ้าน ได้ทั้งระบบ On Grid และ Off Grid เครื่องไฮบริดอินเวอร์เตอร์ ไมโครอินเวอร์เตอร์ ชุดโซลาร์เซลล์นอนนา ราคาต่อวัตต์เพียงแค่ 3 บาทกว่าๆเท่านั้นเอง แถมยังส่งฟรีถึงหน้าบ้านอีกด้วย ท่านใดสนใจครับ กดที่ตะกร้าสินค้าได้เลย หรือสนใจรับชมรีวิวฉบับเต็มก็กดเข้าไปดูได้ที่ช่องพ่อบ้านสตูดิโอได้เลยครับ